คุณเคยสงสัยบ้างหรือไม่ว่าทำไมสายรุ้งถึงปรากฏหลังฝนตก และทำไมเมื่อเรามองเห็นมัน หัวใจของเราถึงรู้สึกสงบลง ทั้งที่มันเป็นเพียงแสงสะท้อนผ่านหยดน้ำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Good Night by Repast รายการที่จะส่งคุณเข้านอน ด้วยเรื่องราวและแง่คิดดีๆ กับผมชัยจักรทวยุทธานนท์ครับ คืนนี้เรามาร่วมเดินทางไปยังดินแดนอันกว้างใหญ่ ที่ผืนทรายแดงทอดยาวไปสู่ขอบฟ้าประดับด้วยดวงดาว และเสียงกระซิบของธรรมชาติยังคงดังกังวานอยู่ในสายลม แต่สำหรับชาวอะบอริจินแห่งออสเตรเลีย สายรุ้งไม่ได้เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันคือเสียงกระซิบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงของผู้สร้างที่ยังคงหลับไหลอยู่ใต้เท้าของเรามาจนทุกวันนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้ว นานจนไม่มีใครจำได้ว่ากี่หมื่นกี่พันปีมาแล้ว เมื่อโลกยังเป็นเพียงผืนดินราบเรียบ ไม่มีภูเขา ไม่มีแม่น้ำ ไม่มีแม้แต่ต้นไม้ มีเพียงความเงียบงันที่กินเวลาไปทุกวันทุกวัน ใต้ผืนดินนั้นมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่กำลังหลับไหล มันหลับมาตั้งแต่โลกเพิ่งเริ่มต้น หลับอยู่ในความมืด ในความเงียบ รอคอยเสียงเรียกจากสายลม สิ่งมีชีวิตนั้นก็คือ งูสายรุ้ง งูยักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับผืนโลก และวันหนึ่งเมื่อสายลมพัดผ่านผืนทรายแดง พัดผ่านหินโบราณ และกระซิบเรียกชื่อของงูสายรุ้ง ตื่นเถิด โลกรอเจ้าอยู่ แผ่นดินเริ่มสั่นไหว รอยแยกเล็กๆเกิดขึ้นบนพื้น และแสงสีอ่อนๆ เริ่มส่องมาจากใต้ดิน แสงสีแดง แสงสีส้ม แสงสีเหลือง แสงสีเขียว แสงสีน้ำเงิน และแสงสีม่วง หกสีของชีวิตเริ่มปรากฏบนโลกเป็นครั้งแรก งูสายรุ้งค่อยๆเลื้อยออกมาจากแผ่นดิน ร่างยาวประมาณแม่น้ำหลายสิบสายรวมกัน เกล็ดของมันเรืองแสงหลากสี แดงเหมือนพระอาทิตย์ยามเช้า เหลืองเหมือนดอกไม้ในทะเลทราย เขียวเหมือนใบไม้ที่กำลังผลิ น้ำเงินเหมือนท้องฟ้าที่ไร้เมฆ และม่วงเหมือนความฝันที่กำลังจะเป็นจริง ทุกการเคลื่อนไหวคือเสียงสะท้อนแห่งชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้น ทุกลมหายใจคือลมแรกที่พัดผ่านโลกใหม่ งูสายรุ้งเริ่มออกเดินทาง มันเลื้อยขึ้นไปทางทิศเหนือ ร่างของมันหนักและยาว ทุกที่ที่มันเลื้อยผ่าน ดินยุบลึกลงไป กลายเป็นร่องน้ำ กลายเป็นหุบเขา มันเลื้อยขึ้นสูง ดินถูกผลักขึ้นมาเป็นเนินเขา เป็นภูเขา จุดที่มันขดตัวพัก กลายเป็นทะเลสาบ จุดที่มันกลับตัว กลายเป็นโค้งของแม่น้ำ และในที่ที่มันผ่านไป ชีวิตก็เริ่มต้นขึ้น ต้นไม้เล็กๆ งอกขึ้นมาจากดิน ใบหญ้าสีเขียว คลี่ออกในแสงแดด ดอกไม้ป่าบานสะพรั่งไปทั่วทุ่ง จากหินเล็กๆ สัตว์ตัวแรกถือกำเนิดขึ้น จิ้งจกตัวน้อยวิ่งไล่กันอยู่ในแสงแดด นกตัวแรกโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า และส่งเสียงเป็นเพลงแรกของโลก จากสายน้ำที่งูสายรุ้งสร้างขึ้น ปลาตัวแรกก็ออกว่ายวน กบกระโดดขึ้นบนหิน จระเข้ว่ายไปตามสองฝั่งแม่น้ำ และในทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่ม จิงโจ้ตัวแรกก็กระโดดออกมา วอลลาบีวิ่งเล่นกันในยามเช้า นกอีมูออกท่องโลกเป็นครั้งแรก ในทุกที่ที่งูสายรุ้งผ่านไป แสงและเงาเกิดขึ้นพร้อมกัน แสงให้กำเนิดความอุดมสมบูรณ์ ให้ความอบอุ่น ให้ความหวัง ให้อาหาร เงาให้ที่พักพิง ให้ความเย็น ให้ที่หลบภัย ให้ความสงบ แสงและเงาทั้งสองสิ่งไม่เคยแยกจากกัน ทั้งสองเป็นความสมดุลเดียวกันของธรรมชาติ เหมือนวันและคืน เหมือนฝนและแดด เหมือนการเกิดและการจากไป และหากคุณผู้ฟังมีโอกาสเดินเข้าไปในป่า ก็คงจะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่บรรยายมาคล้ายกับเวลาที่เราเดินเข้าไปในป่า หรือยืนอยู่ริมทะเล และรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเรา ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเคารพ เป็นความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นอาจจะเป็นเสียงกระซิบเดียวกันกับที่ชาวอะบอริจินได้ยินมานับหมื่นปีก่อนก็เป็นได้ มันเป็นเสียงของงูสายรุ้งที่ยังคงหายใจอยู่ใต้พื้นดิน เรื่องของงูสายรุ้งยังไม่จบแค่นี้ครับ ชาวอะบอริจินเล่าต่อไปว่า เมื่องูสายรุ้งสร้างโลกเสร็จแล้ว มันก็เรียกสัตว์ทุกชนิดมารวมกันใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสายน้ำ มันบอกกับพวกสัตว์ว่า โลกนี้เป็นของทุกคน น้ำที่นี่เป็นของทุกคน อาหารที่นี่ก็เป็นของทุกคนเช่นกัน พวกเจ้าจงใช้เท่าที่จำเป็น จงแบ่งปันกัน และจงเคารพกฎของธรรมชาติ ผู้ใดทำลายสมดุล ผู้ใดเอาแต่ใจตัวเอง ผู้ใดไม่เคารพผืนดิน น้ำและไฟ ข้าจะกลับมา แต่ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เป็นการเตือนเพื่อทำให้ทุกอย่างกลับสู่สมดุล หลังจากนั้น งูสายรุ้งก็เลื้อยกลับไปใต้ดิน กลับไปยังที่ที่มันเคยหลับไหล แต่มันไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่ที่นั่น หายใจอยู่ใต้ทุกก้าวย่างของเรา ฟังเสียงโลกที่มันสร้างขึ้น และทุกครั้งที่ฝนโปรยลงมา ทุกครั้งที่แสงแดดส่องผ่านหยดน้ำ สายรุ้งก็จะปรากฏตัวขึ้นเหนือขอบฟ้า นั่นคือสัญญาณของมัน เสียงกระซิบแผ่วเบาที่บอกว่า ข้ายังอยู่ที่นี่ โลกยังมีชีวิต และยังคงหายใจไปพร้อมกับพวกเจ้า คุณผู้ฟังครับ ตำนานนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่มันคือหัวใจของวัฒนธรรมอะบอริจิน มันถูกเล่าขานรอบกองไฟมานับหมื่นปี จากผู้เฒ่าสู่ลูกหลาน จากพ่อแม่สู่ลูก ผ่านเพลง ผ่านรูปวาด ผ่านการเต้นรำ ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่เพื่อเตือนว่าโลกนี้ไม่เคยเป็นของมนุษย์แต่เพียงผู้เดียว เราทุกคนเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เหมือนนก เหมือนปลา เหมือนต้นไม้ เราทุกคนอยู่ในสมดุลเดียวกัน หายใจในอากาศเดียวกัน ดื่มน้ำจากแหล่งเดียวกัน และบางทีงูสายรุ้งอาจจะยังหลับอยู่ใต้พื้นโลก รอวันที่เราหยุดทำร้ายกัน หยุดทำร้ายธรรมชาติ หยุดคิดว่าเราเป็นเจ้าของทุกอย่าง รอวันที่เราฟังเสียงกระซิบของมันอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยใจที่เปิดกว้างดังนั้นทุกครั้งที่คุณเห็นสายรุ้ง ลองหยุดสักครู่ หลับตาแล้วฟังเสียงกระซิบที่ซ่อนอยู่ในสายลม บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงของโลกที่กำลังบอกเราว่า ข้ายังอยู่ที่นี่ ยังหายใจไปกับเจ้า และจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ถ้าเจ้าเคารพข้า ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งเรื่องเล่าของงูสายรุ้งในค่ำคืนอันงดงามนี้ ธรรมชาติคือครูผู้เงียบงัน คือเสียงกระซิบของสายรุ้ง คือบทเรียนแห่งความสมดุล ความอ่อนโยน และการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพ และกลับมาพบกันใหม่กับ Good Night by Repast ในตอนหน้า คืนนี้ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน GoodNightfromRepast ฝันดีนะครับ